ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะรวมถึง คณะผู้บริหารคุณครู และก็ นักเรียนทุกคนนะคะที่วันนี้ ได้มาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนคลองมหาสวัสดิ์นะคะมหาสวัสดิ์เกมประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้นะคะซึ่งนับเป็นความ ภาคภูมิใจ และชื่นชมยินดีอีกครั้งที่คณะกรรมการการจัดแข่งขันกีฬานักเรียนนะคะและบุคลากรทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในขึ้น โดยมีคณะครูเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬา อันจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีและมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในปัจจุบันนักเรียนและเยาวชนมักมีปัญหาด้านยาเสพติดนะคะมัวเมาอบายมุข ไม่สนใจต่อการศึกษาเล่าเรียนทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬา จะทำให้นักเรียนมีโอกาสได้ออกกำลังกายแสดงออกในทางที่ถูกต้องและห่างไกลจากยาเสพติด ทั้งนี้นะคะก็ขอฝากข้อคิด ให้นักกีฬาได้ตระหนักว่าการแข่งขันกีฬานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้เข้าร่วมการแข่งขันซึ่งจะก่อให้เกิดประสบการณ์ ทางด้านกีฬาและการออกกำลังกายไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม ขอให้นักกีฬาทุกคนจงภูมิใจว่า เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว เพราะผลที่จะตามมาก็คือทำให้เรารู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬา ก็คือรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย นะคะแล้วก็ผอ.ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่ให้ความอนุเคราะห์ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้นะคะแล้วก็ขออวยพรให้การจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนคลองมหาสวัสดิ์นะคะคลองมหาสวัสดิ์เกณฑ์ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นไปด้วยดี บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะคะผอ.ก็ขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนคลองมหาสวัสดิ์ คลองมหาสวัสดิ์เกมประจำปีการศึกษา 2567 ณ บัดนี้ค่ะ
นี่ เอาละครับ นี่ ได้แล้วนะครับ จากนี้ท่านประธานได้เปิดกิจกรรมกีฬาสี นะครับ 2567 นะครับมหาสวัสดิ์มหาสวัสดิ์เกมครับ แต่เรายังไม่จบสิ้นนะครับการเปิดยังมี พิธีการที่สำคัญอีกนะครับลำดับต่อไป